สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มยากุซ่า ลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย Sumitomo SH 130-6 ครับ หรือว่ารุ่น 6 รถขุดขนาด 13 ตันครึ่งครับ แม่ วันนี้โชเฟอร์เนี่ย ก็เปลี่ยนโชเฟอร์ขับครับ <laughs> อยากขับรถดำหน่อยสลับกันหน่อย ไม่ว่ากัน ดวงสมพงษ์จัดให้ครับ อดีตเคยเล่นรถเก่ามา ปัจจุบันนี่กระชาก รถใหม่มาเนี่ยถือว่าสุดจัดแล้วครับ Sumitomo SH 130-6 แกะกล่องมา ชั่วโมงบินยังไม่ถึงพันนะพี่น้อง ยังเปรี้ยอยู่ อ๋อ ดูความฟาดของเขา รถขุดขนาด 13 ตันนะครับ ใส่ร็อกกี้ บุ้งกี๋นี่ 0.60 ลูกบาศก์เมตร ใบแท็กนี่ 70 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 1 ตัว โซ่ 43 ข้อ ใช้เครื่องยนต์นั้น อีซูซุ 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4JJ ครับ 4JJ ก็รีดมาได้ประมาณตัวนี้ 95 ครับ 95 แรงม้า ถือว่ามีม้าอยู่ 95 ตัว <laughs> ถือว่าเยอะทีเดียวครับ 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ แล้วก็จับเอาคาวาซากิ K7V ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกแล้วครับ ส่วนเอวก็คาวานะครับ ชุดแพชุดอะไรก็ส่วนใหญ่เป็นคาวา แล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวเดินก็คายาบ้าครับนะ คายาบ้าจากเจแปน โอ้ ใส่อิสุเดกะ ขุดที่ไหนนี่ฝุ่นที่นั่นครับ สำหรับทีมงานดวงสมพงษ์จัดให้ ระวังเด้อเอา <laughs> อย่ายกแท็กขึ้นไปนะ เอาแค่ดินพอ โอ้ ก็ถือว่าความเร็วนี่จัดจ้านนะครับ อีซูซุเดกาจัดไป วิ่งค่อนข้างไกลทีเดียวโอ้ เจอตอด้วยครับเจอตอ งัดตอให้ดูครับโอ้สบายมาก ปุงกีห้าฟัน เหงือกซ้ายขวา ทรงออกจะบานๆอย่างนี้อุ้มหนักครับ เดี๋ยวไปทิ้งก่อน โอ้ตอนี่ ถ้าเจอตอพยุงนี่ อร่อยเลยพี่น้อง นี่ไม่แน่ใจตออะไร สวดทรงองค์เอวนี่สีเหลืองครับสีเหลืองแล้วก็แถบ ตัดด้วยแถบออกสีเทาครับ โอ้มีตอเยอะเหมือนกัน หลอดไฟนั้นใหญ่ครับ4ดวงด้วยกัน4หรือ5เดี๋ยวนับก่อนโอ้4พี่น้อง ช่วงนี้ถือว่าโปรพิเศษนะครับ เงินสดหรือว่า3 ล้านมีทอนพี่น้อง สำหรับ130เชื้อเพลิงนี่เติม 2,000 อยู่ได้เบิดมือครับ <laughs> วันนี้รถวิ่ง5คัน ช่วงล่างเฟรมเป็นตัว X แม่ สวดทรงองค์เอวดูแล้วก็เจาะเป็นรังผึ้งครับเพื่อระบายความร้อน อุ้มให้ดูหน่อย ใช้เวลา4 นาทีครับนะ2 คันดำ2 คัน เอามาชมกันต่อพี่น้อง ไม่เวลารถดำมานี่ฝุ่นเต็มแล้วครับ วันนี้ผมได้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องคอมมอนเรลนะพี่น้องหรือว่าเครื่องยนต์ เครื่องคอมมอนเรลนี่จะค่อนข้างจะใช้ เชื้อเพลิงที่คุณภาพนะครับ ห้ามใช้สเปะสปะ ใช้เขาชอบกินของอร่อยนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ห้ามใช้ถังสารเคมี ที่ล้างไม่สะอาดแล้วเอาไปใส่เชื้อเพลิงเอามาเติมรถนะครับรถขุดไม่ดีนะพี่น้อง ก็ใช้ถังทั่วไป อย่างถังไฮดรอลิกก็ได้ครับนะ หรือว่าซื้อถังเปล่ามาเลยมาใส่ ได้เหมือนกันแต่ถ้า ถังสารเคมีนี่ให้ล้างดีๆครับนะล้างให้สะอาด ไม่งั้นจะมีผลต่อเครื่องยนต์แน่นอนครับนะโดยเฉพาะเครื่องยนต์คอมมอนเรล นะก็คือเราใช้ ความ ที่มาตรฐานนะครับนะเชื้อเพลิงที่มาตรฐานปั๊มที่มาตรฐานนั่นเอง นะครับ ปัจจุบันก็ใช้ B7 กันนะใช้ B7 เป็นหลัก รับรองว่าใช้ได้ยาวครับ ดูความฟาดของเขา ต้องยกให้ครับ ดวงสมพงษ์จัดให้ โอ้ เก่าญี่ปุ่นครับนี่หัวเดิมๆเลย สีเดิมๆ95แรงม้าครับ ก็ ปัจจุบันจัดจำหน่ายโดย Leadway นะครับ Leadway ก็มีรถขุด รถปูยางนะครับรถปูยางหรือว่ารถปูยางมาตอยนี่ครับทำทางมีเหมือนกัน รถโมปูนซานี่ครับ รถบด นะครับ รถบดถนนแล้วก็มีบ๊อบแคทนะครับรถขุดขนาดเล็ก แล้วก็รถขุด ล้อยางหรือว่ารถคีบพี่น้องคีบไม้ สามารถที่จะเปลี่ยนบุ้งกีได้ออโต้ของJGM นะครับ เดี๋ยวนี้ Leadway ก็จะจำหน่ายถึง5ผลิตภัณฑ์หรือว่า5สเปคด้วยกันนะครับ หรือว่า5เขาเรียกว่า5รุ่นเนาะนะ รถขุดก็เล็กสุดก็อยู่ประมาณ80นะ SH 80 130 210นะครับหรือจะเป็น490หรือจะเป็น800มีเหมือนกันงานเหมืองมีเหมือนกันนะครับ จัดชุดใหญ่ๆก็มี Sumitomo ก็ ต้นฉบับหรือว่า original ใน อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับปัจจุบันก็รุ่นนี้หรือว่าโรงงานอยู่ที่อินโดนีเซีย นะครับ ประกอบ ที่อินโดนีเซีย ดูแลโดยวิศวะญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ตัว103นะครับนะ103.6หรือว่ารุ่น6ปัจจุบันตัวนี้ก็ลดมาถึง3ล้านมีทอน แล้วก็ให้ผ่อนถึง48เดือนนะครับแล้วก็เลือกอีกเลือกขอ60เดือนก็ได้พี่น้องหรือว่า5ปีนี่ ผ่อน5ปีได้นะครับ ส่วนใหญ่จะผ่อน4ปี แต่ Sumitomo นั้นหรือว่า Leadway นั้นให้ถึง5ปีครับ60เดือนลองไปคุยกันเอา อ่ะ ร็อกกี้ในตำนานครับ ยาง 8.25 R16 จัดไป195แรงม้า รถวิ่ง5คันก็วิ่งไกล ตัก4นาทีหยุดไป4นาทีเหมือนกัน ว่ารถจะมา เนี่ยครับการลอกนา เพื่อให้ ทำนาได้ข้าวครับนะ ได้ข้าว ฝั่งนี้จะสูงก็จะลอกออกมา ให้ต่ำ ที่นาจะได้เสมอครับ เหมือนแถวสุพรรณนะ แถวภาคกลางที่นาจะเสมอ นาเสมอก็ ไร่หนึ่งก็ วิ่งหนึ่งหรือว่าวิ่งหนึ่งก็5-6 ไร่หรือ10 ไร่ก็ได้ นะครับ ก็เลยต้องลอกให้มันใหญ่ๆ เสมอกัน สนใจ Sumitomo ครับ หรือว่ารถขุด หรือว่ารถ ปูยาง รถโมปูน โดยเฉพาะรถขุดก็โด่งดังครับนะ ไม่ธรรมดา ปัจจุบันก็มีศูนย์บริการถึง 14 สาขาด้วยกันนะครับ อันก็การันตีได้เลย ส่วนเครื่องยนต์ก็ Japan นะพี่น้อง ปั๊ม Japan ตัวเดิน Japan Japan 100% ครับ เพียงแต่โรงงานนั้นอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ ส่งมาเมืองไทยก็ขาย เป็นจัดจำหน่ายโดย ลีดเวย์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย โอ้ รอรถดำครับ รถดำยังไม่มา เราก็ เอาแค่10 นาทีเบาๆนะครับ นี่ยืนรอเวลาผ่อนก็จะเครื่องยนต์อีซูซุก็จะทำงานดัง ก็นิ่มดีครับ นิ่มดีไม่มีควัน ถือว่าเผาไหม้ดีมากนะ ส่วนความประหยัดก็ ตัวนี้สามารถที่กระชากเงินได้ เฉลี่ยนะจะเฉลี่ยเฉพาะรถขุดน่าจะ วันละหมื่นสบายๆครับนะ ช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าฝนก็คือทำ1 เดือนก็ส่งได้ อาจจะส่งได้ถึง4 เดือนครับ 4-5 เดือนได้เลยนะครับ งั้นทำแค่3 เดือนก็ส่งได้ทั้งปี ที่เหลือก็เอาไป บริหารจัดการได้ครับนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ <laughs> เพราะรถขุดไม่ได้ทำงานทั้งปีครับทำได้เฉพาะหน้าแล้งหน้าฝนก็ประปรายไปนะครับ ประมาณสัก8 เดือนนะ 8-9 เดือนทำได้นะครับ หน้าฝนส่วนใหญ่จะจอดกัน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ